มาแล้วพี่น้อง หลังแรกของเรา ตำรอบโป่งเลย โอ้ ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้านะครับผมเนาะมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับบ่าวเบลอีสานเก่าครับผม มื้อนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมา ยามลอบดักปลาครับผมหลังจากที่เราใส่ไว้ตลอดแล้วผมพี่น้องแค่เฮามาเบิ่งครับผมเหยื่อก็บ่ได้ใส่ดอกมาลุ้นมายามเอาครับผมว่าเช้านี้สิเข้าบ่บรรยากาศทั้งหลังครับผมช่วงเช้าๆครับผม มันออกมาสวยจักหน่อย เมื่อวานก็ได้ไป3ตัวครับผมแต่บ่ได้มาถ่ายครับผมเพราะว่ามีภารกิจไปแต่เช้ามื้อนี้ก็ คือมาแต่เช้าแล้วพี่น้องฝน จะสิตกขึ้นบ่ตกเด้อครับผมมื้อนี้ครึมๆมืดๆมาครับผมมาพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นมายามกันครับผมว่าเช้านี้เฮาสิหมานบ่กับผลงานดักลอบเฮาครับผมเดี๋ยวไปลุ้นไปยามนำกันเลยครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปลุ้นไปยามกันครับผมยามลอบ มีหยังเข้าบ่ล่ะพี่น้อง บ้านก็บ่เข้าไปแถบนี่ นี่ก็ใส่ไว้ หลังแรกหน้าทอนี่ก็บ่เข้าเข้าไปวานเมื่อก่อนนี่ตัวหนึงตกไง หลังนี้ก็เมื่อวานก็บ่เข้ามื้อนี้สิเข้าบ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวส่องเบิ่งจักหน่อยก่อน คันมันบ่เปียกนั้นผมบ่ยกแล้วครับผม ส่องเบิ่งน้อยๆครับผม เบิ่งลักษณะว่ามันเข้านะ เข้าก็ยกเข้าบ่เข้าเขาก็บ่ยกเท่านั้นแหละ นี่ก็บ่เข้าบ่เปียกบ่หยังนี่ซื่ออยู่ บ่ยกปกไว้นี่คือเก่าครับผม พู้น เดี๋ยวเบิ่งหลังทางหน้าครับผมพี่น้องสิมีหยังเข้าบ่ มีหยังเข้าบ่ ใส่ไป2-3หลัง หลังนี้ก็ มิดซีรี <laughs> เข้าไปหมู่บ้านนี่ยามเว้น หลังน้อยๆนี่เดี๋ยวจะไปเฮ็ดใหม่อยู่มันอ่อนโพดบ่ดีปานใด บ่เข้า นกหลายๆแต่เช้านี่ หลังนี้มีอะไรเข้าไหม บ่เปียกบ่หยังเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีห้อยหยังเลย แต่ห้อยนกมาเหยียบ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับผมฝนบ่ตก เดี๋ยวสิได้ยก ขุดลงใหม่อยู่ โอเคครับผม บ่หมานพี่น้องบ่เข้าเลยซื้อหน้าทอสี่หลัง เดี๋ยวไปหาไปยามพูนพี่น้องฟังพุ่นว่าสิเข้าบ่ ว่านะ เบิ่งมันขึ้นทีละปลา ใกล้ๆเลย ปลาคอครับผม ขึ้นมาจิบน้ำเดี๋ยวพุ่นละพี่น้องเดี๋ยวพาไปลุ้นไปยามทางพุ่นครับผมว่าสิเข้าบ่ติดตามกันครับผม พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ลงเข้ามาในป่าแล้ว ข้างป่าไปนี่ละ ใส่ไปนี่หลังนึง เข้าไปครับผม เมื่อวานก็ว่ามันเข้าไปแล้วตัวหนึงนี่ เข้าไปนี่ครับผมเมื่อวาน ตัวใหญ่ มันเดี๋ยวเบิ่งทรงคือเงียบๆ <laughs> บ่มีห้อยต่ำห้อยหยังนะ มีซีรี มีหยังเลย มีจัด บ้านนี่เข้าไป2 โลกว่าแล้วผม หลังนี้ก็ได้ เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้เขาจะเข่าบ่ เมื่อวานก็เข่าไปอยู่ครับผม ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่บ่ฮู้ว่าสิเข่าบ่ นี่ก็พุ่มหนึ่งหลังนี้ก็เฮ็ดใหม่บ่ฮู้ว่าสิเข่าบ่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ครับผมเช้านี้ เอ้ยมีหยังบ่ล่ะ คือมีซีรีแท้ น้ำกำลังลงครับผม โค้งเหล็กโผล่ละ มีหยังเข่าบ่ น้ำลดแล้ว ว่ามันมีหยังแล้วซื่อๆอยู่นี่ บ่มีหยังครับผม <laughs> บ่เข้า โอ้ยเพิ่งเป็นจั่งใดขึ้นเงียบๆแท้ ที่ได้เฮ็ดโพะไว้ มาเฮ็ดเหยาะใหม่อยู่ครับผม เฮ็ดเหอะใหม่อยู่ เริ่มเก่าไปละอ่ะเดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับผม เข้าบ่ เช้านี้ ของเราใครมาเปิดดูวะนี่ นี่ก็บ่เข้าดอกพี่น้อง ไป บ่เข้าครับผม มาพี่น้องลุ้นกันต่อครับผมลอบเขาก็สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง โอ้บ่ทันได้ได้จักโตเลยลอบก็สิเบิดแล้วครับผมมื้อนี้ สิบ่มาแล้วครับผม บ่มีโตเข้าอยู่บ่ ปลาก็หาดีๆปลาน้อย มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง หลังนี้เฮา ใกล้เคียงบ่ หยังวะ คือปลาเต้นต่ำแท้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อน ปลาเข้ารอบหลังทางหน้าบ่ แม่นบ่ มันปลาเข้าเด้นี่ ว่าแล้วพี่น้อง มาแล้ว ปลาอยู่รอบเขาก็เป็นติ่งๆครับผม พุ่นน่ะเบิ่งแล้วพี่น้อง มันต่ำรอบจนโป่งเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขายามเว้นคือเขาแต่มื้อใดบุนี่ นี่มาแล้วพี่น้อง ตัวแรกของเฮา โดดต่ำรอบโป่งเลย ยังบ่ล่ะมาให้มันยังอยู่นะ นี่ครับผมลักษณะปลาเขาเด้อพี่น้อง นี่ ฮอยต่ำนี่ ฮอยต่ำรอบขึ้นโป่งๆนี่พี่น้องต่ำหญ้าแหวกๆว่าผมปิดไว้ได้นี่ จำเขาแต่ยามเหิงวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นมายามกันครับผม เสียงปลาสวบพิเศษวะ ปลาสวบปลาเขารอบ สงสัยปลาสวบทั้งคนครับผม เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> นี่ละหลังแรกเช้านี่เดี๋ยวเบิ่งครับผม สิตัวใหญ่ตัวน้อย อ่ะพี่น้องแต้มแรกเขา นี่ห้อยเขาตามออก เนี่ย ลอบข่อย ยังบ่นี่ห้อยดันลอบออกมาอยู่ ยังบ่โอ้ ยังผมพี่น้อง สองตัว สองตัวพี่น้อง ลอบหักไปแล้ว <laughs> ลอบหักไปแล้วพี่น้อง โอ้ สอง โอ้หมานมาแล้วพี่น้อง สองแต้ม รอบไปหมดเลยผม โอเคผมพี่น้อง มาเป็นตัวเดียว เข่าสองเลยโอ้เข่าดีครับผมหลังนี่ไหม โอเคครับผม เดี๋ยว เอาใส่ถุงกันครับ โอ้ ขึ้น โอ้พี่น้องมันสิบ่ได้มื้อนี้ รอบครับ หักไปแล้วล่ะครับผม ห่างไปแล้วเอา เดี๋ยวเอาปลาก่อน สอนเขา มันสิบ่หมาน สองตัว ความตัวเดียว ตัวงามครับผม ตัวใส่ได้เลยล่ะพี่น้อง นี่ก็ แล้ว8 ขีดที่เป็นตัวผูครับผมยาวๆสิ ปลาผูด้วยพี่น้อง ตัวเดียว หลุดแห้ง อ่ะ มาตัวแม่ครับผมตัวนี้คู่มัน โอ้ปลาขึ้นดีครับ เขาดีครับผมหลังนี่รอบของห้างครับผม เดี๋ยวไปซ่อมอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนหมองไว้ก่อน เอาหลังอื่นมาใส่ไว้ซ้ำไปซ่อม นี่ใส่ไว้ก่อน ท่านไปตัดใหม่อยู่ ตัวใหญ่ครับผมตัวนี้ อยู่ราวโล2พี่น้อง โล2โล3โล4เข่า2ตัว ตัวใหญ่อยู่ครับผมตัวแม่ โอ้ มันเข่าตัวเดียวพี่น้อง ใส่ถุงก่อนบัดนี้ มาแล้ว รอบก็เหลืออีก2-3หลังเลยผมพี่น้องสิเบิดแล้ว <laughs> โอเคครับผมก็ยังหมานคือเก่าล่ะผมไม่ได้หน่อยก็ได้หลาย แล้วแต่มือครับผมเนาะหมู่บ้านก็ได้ไป3ตัว ยามเช้า2ยามแลงมาเบิ่งได้ตัวหนึ่ง เช้านี้ได้2ตัวพี่น้อง เดี๋ยวก็รอติดตามครับผมเหลืออีกอยู่3หลัง เราจะได้เพิ่มอีกบ่เราจะได้ซ้ำนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปใส่รอบกันครับ เดี๋ยวพี่น้องมาลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้เราเป็นยังไงเนี่ย มีห้อยดันห้อยอย่างครับผมซึ่ง หลังบ่เปียกบ่อย่างครับผม เงียบแท้ บ่เข้าแล้วหลังนี้ เบิ่งทรงแล้ว ต้องมาเฮ็ดพางใหม่ครับผม เฮ็ดไอ้กำใหม่ บ่เข้า หลังนี้เฮาล่ะ หลังนี้ก็บ่เข้ามาหลายมื้อเลยนี่น้ำมันยังหลายอยู่ซื่อนี่ ต้องโปะใหม่ครับผมน้ำมันท่วมอยู่ บังคับช่องทางเข้าบ่ทันได้นี่ก็ บ่เข้าครับผม พี่น้องพุ่นละ เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายในภูมิฝ่าพุ่นไปครับผมว่าสิเข้าบ่เดี๋ยวติดตามกันครับผม เดี๋ยวเบิ่งหลังสุดท้ายกันครับ โอ้ มีห้อยเปียกห้อยหยังครับผม มีห้อยต่ำห้อยหยังนี่ วานสิบ่เข้าเลย บ่เปียก เนี่ย บ่เปียกครับผม มิดซีรี แม่นบ่มาแล้วบ่มีหยังอีหลี เดี๋ยวมาเฮ็ดใหม่ ผมนะ ภูมิเริ่มบ่ดีครับผม เนี่ย ภูมิเริ่มบ่ดี โอเคพี่น้อง มื้อนี้เขาก็ได้มา2ตัวแล้วอยู่ในถุงเดี๋ยวสิไปให้เบิ่งผลงานเมื่อวานครับผมแต่ว่าสิบ่อาจบ่ได้สั่งกิโลครับผมมื้อนี้เนาะ แต่ว่าสิเบิ่งว่าได้ปลาตัวใหญ่บ่เมื่อวานนี้ครับผมกับมื้อนี้เปรียบเทียบใส่กันครับผมเนาะโอเคครับผม ครับผมโอเคพี่น้องตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่ตั้งที่เรียบร้อยแล้วเด้อวันนี้เราสิมาสรุปปลา เช้านี้ได้มา2ตัวกับเมื่อวานได้มา3ตัว เดี๋ยวเทปลาเช้านี้กัน นี่ครับผม ปลาเช้านี้ของเฮานี่2ตัว ใส่เครื่องตีไป นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ครับผมน่าจะอยู่ประมาณ โล3โล2โล3เดี๋ยวอยู่ นี่ 2ตัวนะครับเมื่อวานนี่ครับผม เมื่อวานนี่พยายามจะเด้อพี่น้อง มีงานไปแต่เช้า นี่ ลอกเปิดแล้วนี่จะได้เฮ็ดไว้อยู่ครับผม อันนี้ตาย ตัวที่หนึ่งหวานครับผม <coughs> อ้วนครับผม ปลาบอลนี่ โอ้ยังกับตัวหวานตัวนี้ แล้วก็นี้พี่น้องที่เด็ด ไม่ได้สั่งกิโล ว่ามัน2 โลกว่าแล้วผมตัวนี้เนาะ พี่น้องโอ้ ใหญ่เลยครับผม เป็นปลาตัวแม่ที่ทำในพี่น้อง ปลาตัวผู้ด้วยครับนี่ น่าจะโอ้มันใหญ่แฮง2 โลกว่าครับผมน่าจะได้อยู่ นี่ พี่น้องมันชะโดแล้วผม ใหญ่ครับตัวนี้ ยาวกินเลยเลยครับผม ปลาไหนเป็นปลาตัวผู้ครับ ยาวเลย บ่ได้ตาสั่งมาสั่งพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผม3ตัว เมื่อวานนี่ ว่ามันตัวนี้ใหญ่แล้วเจอตัวนี้เข้าไปแห้งใหญ่กว่าครับผมโอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งครับผม ครับผมนี่ก็เป็นปลารวมเด้อผมพี่น้องเมื่อวานถึงบ่ได้ไปถ่ายทำครับผมเมื่อวานนี่ไปแต่เช้าเนี่ยฟ้าครับผม มีภารกิจนี่ปลาเมื่อวาน1 2 3ฝั่งนี้ เช้านี้ก็1 2 2ตัวฝั่งนี้ครับผมแต่ว่าตัวนี้ครับผมบักใหญ่เลยนี่ <laughs> อู้ใหญ่คักใหญ่แน่นี่ก็ใหญ่ครับผมมาตัวนี้ใหญ่เราเจอตัวนี้ครับแห้งได้ใหญ่คักครับผม น่าจะเป็น ตัวแรกครับผมเนาะของปีนี้ที่ว่าได้ตัวใหญ่ ใหญ่ๆครับผมเนาะน่าจะเป็นแรกๆเลยครับผมปีนี้ ทำลายสถิติครับผมใหญ่ที่สุดเลยครับผมที่ ดักปลาของปีนี้ครับผมบ่เกี่ยวปีว่าหันนะครับผมเนาะ ครับผมนี่ก็ยังมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องก็ครับผมเนาะบ่ได้น้อยก็ได้หลายแต่ละมื้อแล้วผมก็สิได้ส่ำนี้แล้วช่วงนี้ก็น้ำลดลงถึงบ่ทันได้ไปเฮ็ดรอบขยับรอบไหมครับผม รอบมันก็บางหลังก็อยู่สูงอยู่ บางหลังรอบก็ กำก็บ่ดีครับผมนี่สิได้ไปเฮ็ดใหม่ครับผมโอเคครับผมเช้านี้ก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผม สำหรับวันนี้ก็บ่าวลูกอีสานขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ